เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ราคาถูกมากเลยนะครับ คุ้มค่ามากเลย พื้นที่ หนึ่งไร่ สองงาน หกสิบสาม ตารางวาครับ หนึ่งไร่ครึ่งกว่าอีกนะครับ ติดลาดยางตามนี้ครับ ขายแค่ แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง แค่ที่ก็คุ้มแล้วครับ ไร่ครึ่งกว่านะครับ ติดลาดยาง ค้าขายได้ อยู่อาศัยก็เหมาะครับ เดินทางสะดวกสบายแน่นอน ลาดยางสองเลนครับ สวนกันได้สะดวก ติดถนนถึงสองด้านนะครับ เอกสารโฉนดครุฑแดง ไฟฟ้าประปาพร้อม มีลวดหนามล้อมรอบครับ สามด้านนะครับ เว้นด้านหน้าครับ เปิดเป็นที่โล่งนะครับ เปิดร้านค้าร้านขายของได้สบาย พื้นที่เหลือเพียบนะครับ ปลูกบ้านทำสวนได้สบายเลย อยู่ตรงข้ามโรงเรียน ตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านมีสี่ห้องนอนเลยนะครับ สามารถปรับปรุงรีโนเวท ทำร้านค้าร้านขายของหรือปล่อยให้เช่าได้ครับ ห่างจากโรงพยาบาลสว่างวีระวงศ์แค่สี่กิโลเมตรเท่านั้นเอง แปลงนี้อยู่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ท่านใดสนใจก็มาดูสถานที่จริงกันก่อนได้ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ